จ้ามาค่ะสวัสดีค่ะ
แต่แม่ว่าไง
บาเบอร์อยู่ไหน
เอออยู่ด้านบน
ไหนละเตียนอยู่ใส่ละ เราคือคอยซื้อ
โหลแม่ ค่ะเราเข้ามา
สวัสดีจ้า
ลาดยังไง
จ้า
หนังสุ
ลาด
ย่าชี
กนสู
ฮะ
ลาดยังไง
มาเข้ามา
อีหลาห้องน้ำตัวอยู่ใส่ลูกหล่ะห้องน้ำ
ยังแม่ปูแด ด้านในเรื่องน้
นี่ค่ะห้องน้ำ
ตัวใกล้ๆเนาะ
สบายดีบอ
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีจ้า
เชิญค่ะแม่เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอดีมาจะไปล้างงู
ไปล้างงัว
แม่นค่ะ
ไปยังก่อน
ไปดูงัว
ไปล้างงู
เดี๋ยวเปิดไอ
เบิ่งงู ป้าจะบ้านเปิดไอ้ตรงเนี้ย
เป็นไร
เดี๋ยวสิ
เมื่อวานน่ะบ่ได้ว่าสิมาเร็วป่านนี้เด้
เปิดไอ้ตรงนี้อีกเครื่องหนึ่ง
อากาศ
เออ
บ่ได้คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้
พอดีป้าป้า
จ้าจ้า
พอดี
ไปส่งอีก
เพิ่นมาจากอุดรป้าไปไหน
ป้าบอกว่ากำลังกลับป้ากำลังกลับ
ไปส่ง เชิญค่ะเชิญค่ะ
ไปใส่ล่ะ
ส่งเอกสารกำลังกลับ
ไปส่งเอกสารบ้านหมู
อ๋อบ้านบัว
กำลังกลับ
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเนาะ
เอามือก็เปิดแล้วเปิดยัง
อันนี้แอร์เนี่ยมันเป็นเปิดแอร์ตัวนั้นละ น้ำทางนั้นละค่ะ
อันนี้เรามากินเฮ้าเด้ พวกเฮ้าสิไปนั่งจุ่มกินอยู่ไสกินอยู่นี่มันบ่เหม็นบ่
แอนเปิดไม่เป็นตัวนี้
ฮะ
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวให้เพิ่นนั่งพักตรงนี้แหละตรงนั้น
กินน้ำกันนี่ลามากินน้ำกันอันกินของอยู่ในนี้มันบ่เหม็นบ่
เดี๋ยวป้าก็มาหอดแล้ว
ป้ากำลังกลับ
เดี๋ยวรอป้ามาแม่นั่งรอป้าตรงนี้ก่อน
ถ้าจะกินในนี้มันเหม็นไหม
กินอะไร
หรือจะต้องไปกินศาลา
กินอยู่ไหนกินอยู่นี่ก็กินอยู่กินได้อยู่
ไม่ได้กินตอนนี้เราพูดนี่ไม่ได้กินยังไม่ได้หิวเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวมา
เออ ค่ะค่ะ
แต่ว่ามีแนวมันอันกินเป็นรอบอื่นอยู่รอบอื่นๆอยู่
ค่ะค่ะกินได้ค่ะกินได้
ย่านมันเหม็นอยู่ในนี้ไม่ใช่นะแต่แต่ตอนนี้เนี่ยเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวมาจากพระโค
ค่ะ
แต่ว่าเอาแนวมาอยู่มาฝากอยู่
ค่ะ
ผัวค่อยก็นั่งแล้วบอกคุณฮะ
นั่งแล้ว
อ๋อเพิ่นไปส่งเอกสาร
น้ำทางนั้นแล้วมันยังเย็นมันเนี่ยส่งเอกสาร
ไปส่งเอกสารอันนั้นถืออันแวะซื้ออยู่นี้เขาขายก็เลยแวะซื้อ
บอ แก้วมังกรเหรอ
โอ้ยอยู่พังโคนน่ะครึ่งหนึ่งราคาน่ะ
บอแต่พี่ถือแต่พี่ถือบอเลยเลย
ว่าอยู่นี่ถือ
บอ
อยู่พังโคนนั่น บ่แม่นสองเท่าของอันนี้ คือราคา ซื้ออยู่พังโคนสมมติร้อยหนึ่งเนาะก็ได้ครึ่งหนึ่งของอันนี้
เหลือของทางตรงนี้
จักหน่วยแต่อันนี้ได้หลาย อันนี้อันซื้อมาฝากอยู่
มันได้เป็นลม
ไม่พวกเธอไปแบ่งกันกินคือกันเขากับเอามาเฉพาะมาแล้วพวกนี้
จ้า
อันสิให้พรให้ลำจะได้ตอนเย็นน่ะ
จ้า
ค่ะเดี๋ยวรอเด็กๆมาเนาะ
เออ เอออันนี้ผัวอันนี้อาหารผัวนี่
ค่ะ
แบ่งให้โดยเฉพาะ
จ้ะ
คนนี้เพิ่นกินเพิ่นจะกินอะไร
ไหนโอ้หนูกินข้าวเมื่อกี้เอง
เธอ ว่า เธอเธออันนี้เนี่ยเอาให้นี่
สายบาง
กี้มันก็อยู่นี่อ่ะ
ของเธอน่ะไม่มี
ไหนไหนแม่มีอะไร แล้วมันตัดหญ้าแล้วมันไปเป็น
ไม่มีก็มีแต่ของเธอกินไม่ได้แล้วอันนี้
อันนั้นรถแล้วก็มันก็ไป
ขนมมากินด้วยกันนี่แหละ
อ๋อน้องโคกบอก
จ้ากินน้ำกันนี่ละขนมพวกเรา
อ๋อน้องโคก อืม
อันอันนี้เนี่ยเอาไว้พวกเธอรวมกันกินแบ่งกันกิน
เอาซาดมาปลูกก็ได้จ้าจ้าจ้า
จ้าเออ
มาตั้งนี่แหละ
เนี่ยของพวกเธออันนี้ก็ของฝากให้อุดรกินด้วยกันที่นี่แหละ
อ่า อืม จ้า
เพราะว่าแบ่งมาเป็นจุ่ม
อ่านก็สบายที่สุด
อันนั้นแบ่งมาเป็นจุแล้วแม่นบอกตัวนี้
แต่นี่ไว้เราสิเลยแต่คัตโต
จ้า
แอนนี่กินบ่บ่ได้แอนต้องกิน
กินนี่แล้วมันยังเย็นอยู่คุณผันหอน
เออกินอยู่นี่แหละ
เออ อันนี้คุณนายอเมริกาทั้งหมดเด่น
บ่เป็นอเมริกาบ่คุณได้ดอกจะไปบ้านคุณได้ดอก
อ่า
สวัสดีค่ะแม่
วันนี้ดอก เจ็ดเจ็ดสิบเก้าปีแล้วต้องว่าคุณป่า
อัน แม่อเมริกา คุณอันนี้เอาพวกก้อนบ้านก้อนเมืองดอก
จ้าฮัลโหลแม่สวัสดีค่ะ
อ้าวคุณแม่นี่เอาพวกก้อนมูเขาเป็นคนฝรั่งก้อนมู พวกนี้รุ่นน้องดอก
เจ็ดปากแค่เจ็ดสิบเก้าจะได้แบกกันนะ
เอ้าลืมไป
จ้า
ลืมไปว่าเขา
ยังนุ่มอยู่
ลืมไปว่าเขาเปิดกล้องนะคุณพี่
แบบนี้ก็
โอ้
เปิดกล้องกับเพื่อนละเบิ้งเอาเงานี่ล่ะ
ขายหน้าขายตา
เนี่ยเขาเปิดกล้องนี้
ไม่ได้เพิ่มเบิ้งไม่ได้เพิ่มเบิ้ง
มาดามนั่น
จ้า
ทายไป
ขายหน้าขายตา
ทายไปพูดเลยมาดามนี่นั่นเบ้าประจำ
อ่า
มาดามพูดไม่ลืมลืมว่าเขาจับกล้อง เอาแอนนี่แอนกินบ่ได้กับบ้านเมือง
เพื่อเหลือ
ขนมครก เพราะว่าอันนี้
ขนมโคกไม่ได้เจออันนั้นบ่ โอ๊ยโทรหาลูกนี่ก็ยากแต่เนาะมันอยู่ซิเหลือบ่กินน่ะ
มันขนมครกมันก็บ่ได้กิน แต่อันนี้มันบ่มีหลายก็เลยแบ่งให้แอนเพราะแอนแอนกินไข่ได้ไหมล่ะ
บอบอบอ
เพื่อบ่ได้กินไข่กับเขาสิ
บ่มืด
เอากิน
มาเอ็ดมาเอ็ดกับกาแฟเฮืออัน
หมากไม้
ให้แม่ทาง
แม่
นะ
บ้าน
สังวานนี่เขามาเขามาอยู่นี่
หมากไม้นะเอาไปอันนั้นเด้อ
เขามาเบิ่ง
เอาไปไหว้องค์ปู่นำได้กินนำเนาะ
เขาอยู่ซิเลอ
ใช่ไหมแอนฮะแม่นบอกแม่ไทยบ้าน ป้าไทยบ้าน
ป้าไปอยู่ห้องน้ำนี่มาดู
พ่อเอาไปไหว้องค์ปู่นำตัว
ของนั้นเนี่ย
เออไปเอิ้นป้าที่บ้านมา
เอาไม้นี่นะน้ำเย็นเอาไปนี่
โอ้บ้ากันนี่
ไปในบ้านทำเป็นบ่
บ่เอิ้นมันมามาแล้วแม่เมื่อเนี่ยมันอยู่ไกลๆแล้วกูสิเริ่มตกเจอว่ามันไปสิเลยจังนะ
ชอบมากเลย
เขาก็ขับรถลงไปเมื่อกี้นี่
อันเดนน่ะมันอยู่ห้องน้ำนี่มันเว้ามาแล้ว
เขาเขาก็เข้ามาเห็นตอนที่เรารถเราโค้งเข้ามาเบามืดกำลังออก
เออ
เออเออ
ว่ามืดกำลังจวดจวดออกไปนะ
อันเดน
นั่งอยู่สบายเลยสวัสดีครับ
เออมืดสวัสดีครับ
ครับ
เราบอกกินกาแฟบอก
อันนี้ ป้าป้า
เอาเอาเพนเลยสั่งแม่
เอายังเอายัง
เอา
ค่ะสั่ง
เลยแม่
อะไรสั่ง
แล้วเอา
สั่ง
เลยมาริ
มือมา
เลยจ้าบ่าวมืดมาแล
ต้ามาแล้ว
นี่พี่พลอยอยากดื่มอะไรจ๊ะ
้ว จ้า
ดื่มก็ได้กาแฟก็ได้ยังก็ได้
กาแฟดี
กาแฟอะไรคะมีหลายยี่ห้อเลย
อยากให้เขากินนี่เดี๋ยวต้องไปช่วยจาน
กาแฟ
มีหลายยี่ห้อ
มาดิ
กาแฟอย่างอื่น
เลย
หึ
ยี่ห้ออะไรยี่ห้อรถขบวน
เอาคือว่าเลิกจานมา
หรือเราจะไป
เอ่อ
เอากิน
กินกันที่ครัว
เจนนี่นะชอบกาแฟลุงพลเด้
กินอยุพูนผัด
ฮะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เจอกันอีก
ฮ้อนอยู่
ไม่ร้อนหรอก
แล้ว
สวัสดีครับหรือยังลูก
ครัวเย็นจะตาย
สวัสดีค่ะ
อ้าวเรียกผัวเป็นลูก
ใช่อันนี้
เรียกผัวเป็นลูกมาสั่งมาเรียกผัวเป็นลูก
ไปไป
ที่รัก I call you ลูก I want you gonna drink ลูก
That's good.
I said
She just called you look. It's good. The baby, baby.
เราให้ว่าห้องคุณแม่
อันนี้แม่เอามาไหว้เนาะ
จ้ามาไหว้ก็
มาไหว้ตอนเย็น
พอเสร็จแล้วก็ต่อเลย
นี่
จ้าจ้า
จ้ะ
เออมาไหว้นั่นแหละเลือก
จ้ะ
จ้า
สวยๆมาไหว้
เลือกแต่ตัวใหญ่ๆอัน
จ้ะ
บอกเขาให้เลือกกันใหญ่มาไหว้องค์ปู่เลยเด้
ใหญ่
เออ
แล้วก็องค์ปู่ถวายเอ่อสันแล้วก็เข้าต่อ
สั่งมาสั่งมา
แม่
กาแฟ
ๆเอาแล้วแล้วแล้ว
มีเอสเปรสโซ่ อาริกาโน
นี่นะเนี่ยดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อาริกาโนยูสุ
อันแม่นี่สิแม่นี่สิแก
คาปูชิโน่ลาเต้มอคค่า
เอาไม่ได้ทราบ
เดี๋ยวนี้เจ้าสิเอาอย่าง
ยู drink
เอาเสือมาปู
คาปูชิโน่
ไปที่บ้าน
เนี่ย
ค่ะ
เราเอาไหนเอาเสือปูเสือประจำ
แม่เพื่อนสั่ง
โอ้แอนก็บอกอังกฤษว่า
ไม่รู้แล้ว
คาปูชิโน่
เสียงก็ดัง
ไม่หนูได้พรงูปลาปลาแม่หนูไปอย่างนั้นแหละ
กินแบบนี้ดีแล้ว
บอกกับฝรั่งดูตัวแอน
บอกรถนั่งบอกไปเลยที่ไปซื้อ
จะอายปากเลย
แอนพูดกับฝรั่งบ่อยนี่
ไม่ได้ก่อน
แต่เขายังไม่กินเหรอเนี่ย
You what you drink ฮะ
You what you drink?
You, what you want?
ลำ
ผัวบอกว่า
เขามาถามแล้ว
อันเมียเขาตะโกนมองอันสั่งอันผลไม้นี่ เราบอกว่าเจ้าคือเบาดังแถบคอยที่นั่งอยู่ติดเจ้านี่ ไปห้องกล้ากล้าบอกเขาผลไม้ลืมไปบ้าน
อืม
เขานั่งนั่งมันจะ
ลืม
ก็ก็เห็น
สบาย
เอ้า
เออเออเห็นอยู่
เขาไปนะ
สิให้เอาบ่ให้นั่งให้มานั่ง
กล้อง
นั่งนี่
นี่บ่
ยากสวยจะตาย
สบาย
สบายสบายแน่
อ๋อ
เออ
ไปนั่งน้ำเขาสั่น
เออเอา
เขาก็เป็นสุ่มๆ
อันนี้อันนี้เอาแป้งกันกินเด้ออันนี้ขนม
จ้า
จ้าจ้าจ้า
เด้อ
จ้า
มกเครื่องในไก่ไข่ปิ้งจ้า
จ้า
กินโลด เออมาฝากแล้วก็เอามาฝากคุณอุดรน้ำกันอีก อันนี้คุณพี่อุดรอันนี้น้องอุดร อันนี้ร้านอุดร
<laughs>
มาจากอุดรกินแล้วนะ อันมาเคียบนี่ก็ซื้อมาจากพังโคน
ให้เล็กน้อยกินได้เขาซื้อมา
กินกินเลยนี่
กินได้เล็กน้อยซุปนี่ก็กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแบ่งเขาหมู่บ้านเนี่ยให้คุณแม่นะมา
เล็กน้อยซุปนี่ก็กินเออ
มาแบ่งเขานำ เอาป้าป้า put it there please แบ่งเขากินน้ำ
แม่สังวานมามาเยี่ยมเยียน
ไปค่ะ
ฮะ
แม่จะว่ากันน้ำกันอยู่
ที่วังปู่นะ
นี่
นี่ล่ะ
คะจาก
เอา
มันทำไมเป็นแบบเนี้ย
คุณแม่มา
มันได้ค่อยว่าอยู่ของคอยมันได้
สมาชิกใหม่มาจากอุดร
อันนี้สมาชิก
มาจากอุดรยินดีต้อนรับนะคะคุณแม่นะคะ
มันมันมืดนะเอามาทางนี้น่ะ
อ่า
จ้า
อันนี้เด้อกินได้เด้อ
แม่น่ารักคุณแม่ก็ก็นี่ค่ะ
นี่เด้อ
ประเดิมน้ำสั่งน้ำแล้วก็ผลไม้เอามาไหว้นะตอนเย็นก็มีรำรอเด็กๆมานะรอเด็กให้เด็กๆได้รำด้วย
เนี่ย ประเดิมน้ำมาสร้างน้ำ เออรอเด็กหน่อยก่อน
รุ่นคุณแม่มากเลยค่ะเย็นๆจ้ะอ่ะ
หน่อยมากเขาเลิกเรียน
เราสิมาเดี๋ยวเลิก
นี่
จะโมงเขาเลิกเรียนบอก
แม่มี
จ้าเออไอ้น้ำมูลน้องน้ำมูล
จะเปิด
เรียน
โอ้เล็กน้อย
อืม
มี
น้องน้ำมนต์น้องปางน้องมิว
มือจะเปิดถูกไหม ถูกไหม
เออเขาไปโรงเรียน
มันเปิดมันมีแต่ลมมาช่องเนี้ยเปิดไม่เป็น
ให้เขามาล่ำน้ำเขากับสิได้กิน
อะไรนะเมื่อกี้เขาสั่งอะไรนะ
เดี๋ยวเขาเลิกโรงเรียนก็นอน
อะไรนะ you you สั่งอะไรนะคาปูชิโน่
โรงนี้มันก็
อ๋อคาปูชิโน่ ลืม
โอ้ยมันสิคำอยู่เดี๋ยวนี้ จะพวกเขาเลิกเรียน
เขาลงนี้ตรงนู้น
ฮะ
เขาเลิกเรียนกี่โมง
สี่โมง
สี่โมงแรก
มาหอดนี่บ่สี่โมง
แม่
แม่ถ้าแม่ถ้าถ้าแม่แม่จะให้น้องรำแม่ก็ไปเดี๋ยวพวกเรารำแล้วแม่ก็ดูในในคลิปในอะไรได้
เออให้น้องรับทีหลังบอก
จ้ะเออแล้วแม่ก็ไป แม่ก็กลับได้อย่างเงี้ยเออแม่ไม่ต้องอยู่ก็ได้อะไรเงี้ย
ให้น้องเขาล่ำก่อนทีหลังก็ได้ เขาเลิกเรียนล่ำไปเขาล่ำทีหลัง
เดี๋ยวเรารอรำพร้อมเด็กน้องๆอย่างเงี้ยงานของแม่สัง
เนี่ยของหนูมันไม่ใส่ย้อนนะ
พอแล้วแม่ก็เห็น
วาน
ฮะ
ของหนูมันไม่ย้อน
พวกเธอล่ำก่อนเด็กหน่อยล่ำทีหลังก็ได้ดอกบ่เป็นหยัง
จะเอาล่างกองก็ได้
อืม
เออเด็กหน่อยก็มาล่ำกัน
เขาเขาสิไปธุระเขาธุระหลายอยู่
พอแล้วมากลับเมืองอุดรกลับ
อ๋อ
เขาจะไปธุระเขามีธุระ
อุดร
อ๋อ
เขามีหอพัก
ให้ให้อันอันให้ใจสุดสี
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
จะใส่สีไหน
ใส่สีอะไรคะบอก
ใส่สีไหนคะ
บอกเลยจ้า
มีสีหยัง ชุด
เขียวหรือเขียวเหนียวซับเหลืองก็เหลืองปูมีเสื้อขาว มีเสื้อม่วง ก็สี
ฟ้า
ฟ้าชมพูแล้วแต่เฮาสิเอา
ชมพู
เหลืองเดียว
ค่ะแล้วแต่เลือกอะไร
เหลือง จะได้สีหยัง
ถ้าสีปูก็สีเหลืองค่ะปู
สีปูน่ะสีเหลือง
ค่ะ
จะบ่ได้เหลือง
กันเขียวกับพญานาคคือกันเป็นเหี่ยวสัตว์
เขียวก็เขียวเขียวเหนียวซับ
พี่ยังพี่มักสีหยัง
ฮะ
พี่มักสีหยัง
เขียวก็เขียวเหนียวซับเขียวพญานาค
เออเขียวเลยล่ะ
คือกัน
พอฝันเห็นเพิ่นใส่แต่ชุดเขียวหลวงปู่ศรีสุโธแต่ก่อน
เขียวอะไรปูก็สีปูก็
ป้าแตนสิฟ้อนบ่ล่ะ
เขียวเลยล่ะ
ป้าแตนอยากล่ำน้ำหมูบ่
เดี๋ยวทุกคนมา
อันเรียกอันน่ะมาแม่เรียกป้าอ่อนมาแม่
เอาภาษา
เพิ่นมาบ่ได้บ่
เพิ่นไปหน้าบ่ หน้าโง่บ่หน้า
เพิ่นยากที่เพิ่นมาบ่ได้ติ
แต่ภาษาน่ะเพิ่นมาอยู่จ้ะ
เออภาษาน่ะเรียกมา
อืม
จ้าจ้าเดี๋ยวเอิ้นภาษา
เรียกภาษามา เด็กน้อยให้เขามาล่ำกันเองที่หลังก็ได้
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะแม่สังวานมา
เพราะว่ามันสิทำเพื่อสิเลิกโรงเรียนเพื่อสิมาฮอด
ชิมกาแฟ
อืม
บ้านต้ามืดนี่นะนี่นะ
สำหรับพอดีเขาสิมาเบิ่งเด็กน้อยสามคนบ่
นี่นะคะมืด
จ้ะเฟิร์นคนนึง
ทรงกีฬา
เป็นสี่บ่
สี่
เออสี่
ให้เขารำพร้อมกันไปเด้อ
เด็กน้อยสี่คนเขามาลำเพลง
ค่ะ
ลำที่หลังผู้ใหญ่ลำก่อน
เดี๋ยวพวกเรารำเดี๋ยวเราปุ๊บมาก่อนนะแม่
จะ
ไปกับป้าอยู่
เขาไปส่งเอกสารบ้านม่วง เดี๋ยวเขาก็มา
มาไหมคะ
ป้าบอกว่ากำลังกลับมาไงกลับมาแล้วไง
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนั่น
หนูคิดว่ามาพอดีนะเพิ่นจะล่ำเขาจะได้เมื่อ
บ่มันบ่ฮอดกับลำ
แต่หนูนัดหนูนัดลูกค้าเช็คอินต่อหอหนูค่ะ
ดี
วันนี้บ่มีคนเบิ่งเยอะแบบ
บาริต้ามืด
อ๋อ
หนูมีผู้เดียวไงลูก
นี่นะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะส่งน้ำ
ลูกว่ามันมีธุระสิได้หนีแล้วเรานั่นน่ะ
เออลูกหนูคิดว่าป้าสิมาแค่
อ่าแฟให้แม่สังวานโอ้โหรู้สึกพี่แอนจะเดิน
ช่วง เช้าบ่ายกลับจังซี่นะถ้าสี่โมงน่ะ
มาแล้วนะป้าสวนผักมาแล้ว
ดีเขียนเขียนโบราณเขียนไปบอกเขารับใบสามใบสี่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
เออเขียนมาบอกเขาน่ะรับใบสามใบสี่
มันคำพี่โอกาสมันบวชมันก็คำ
เราใส่เติมน้ำก่อน
เดี๋ยวบอกเขาเนี่ยล่ะ
พี่แอนเรียกให้แม่สังให้ให้แฟนแม่สัง
อ๋อลำก่อนพี่เนาะ
รับก่อนก็สิฮ้อ
วานแวะเข้ามาหน่อย
ฮะ
นเติบ
ให้เขาแก้หันมาหน่อยเรียกให้แก้หันมา
อุ้ยบ่ฮ้อนดอกพญานาค
ผู้ล่ำนั่นล่ะสิฮ้อนผู้บ่ล่ำนี่มัน
มอ พูดไม่เป็น
อารมณ์หรือต้องวงเข้า
โอ้ย
อันสิล่ำได้เร็วส่ำใด
บอกเป็นบอกเป็น
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
แต่